การลงทะเบียนและเปิดบัญชีเทรดกับ RoboForex เริ่มต้นจากการเข้าสู่เว็บไซต์ RoboForex แล้วกดที่ Register หรือลงทะเบียน หรือจะกดจากลิงก์แนะนำการลงทะเบียนเพื่อเปิดบัญชีก็ได้ ระบบจะพาเข้าไปสู่หน้าถัดไปครับ เพื่อเปิดบัญชีซื้อขาย สำหรับบนสมาร์ทโฟนหน้าตาแบบนี้ครับ คลิกที่เดียวกันครับ Open an Account จากนั้นระบบจะพาไปสู่หน้าลงทะเบียนครับ เริ่มต้นด้วยการกรอกอีเมล ตามด้วยชื่อเป็นภาษาอังกฤษครับ และนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษครับ จากนั้นใส่เบอร์โทรศัพท์ครับ โดยไม่ต้องใส่เลขศูนย์นำหน้าครับ กดคลิกรายละเอียด 3 ช่องครับ และกดขั้นตอนต่อไป จากนั้นเป็นขั้นตอนการตรวจสอบครับ โดยเป็นการตรวจสอบอีเมลและรหัสสำหรับเข้าส่วนของสมาชิกหรือ Member Area ส่วนรหัสข้างล่างรหัสกระเป๋าเงินเป็นรหัสในการทำธุรกรรมการเงินครับ รายละเอียดทั้งหมดนี้จะถูกส่งไปยังอีเมลที่คุณใช้สมัครครับ ในอีเมลจะมีลิงก์ของส่วนของสมาชิกหรือ Member Area มีรหัสในการล็อกอินเข้าสู่ส่วน Member Area รวมถึงมีอีเมลแจ้งขั้นตอนในการลงทะเบียนขั้นต่อไปด้วย จากนั้นให้คุณเลื่อนลงมาดูด้านล่างครับเพื่อกรอกรายละเอียดขั้นถัดไป ส่วนนี้จะเป็นส่วนของการเปิดบัญชีเทรดครับสำหรับส่วนแรกจะเป็นส่วนของการเลือกแพลตฟอร์มการซื้อขายครับ โดยเรามี 4 แพลตฟอร์มดังนี้ครับ เริ่มต้นตั้งแต่ MetaTrader 4 หรือ MT4 ครับ MetaTrader 5 Ctrader และ Ctrader ครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการซื้อขายหุ้นต่างประเทศโดยตรงครับ ขั้นตอนถัดไปเป็นการเลือกประเภทบัญชีซื้อขาย RoboForex เองเรามีบัญชีซื้อขาย 4 แบบหลักๆ ดังนี้ครับ บัญชี Pro หรือ Standard บัญชี Pro Cent บัญชี ECN และบัญชี Prime สำหรับการเปิดบัญชีครั้งแรกเราแนะนำเป็นบัญชี Pro ก่อนครับ รายละเอียดถัดมาเลือกสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐครับสำหรับ Leverage ครับเรามีให้สูงสุดถึง 1 ต่อ 2,000 จากนั้นคลิกยอมรับข้อกำหนดสำหรับการปรับ Leverage ครับ หากมีรหัสพันธมิตรก็หยิบมาใส่ได้เลยครับ หากไม่มีไม่เป็นไรครับ รายละเอียดถัดมาคือประเทศครับ ถัดมาครับก็คือจังหวัดที่คุณอยู่ครับ เน้นใส่ให้ตรงตามบัตรประชาชนครับ และเป็นภาษาอังกฤษ รวมถึงที่อยู่ด้วยครับ ให้ตรงกับบัตรประชาชนและเป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นใส่รหัสไปรษณีย์ครับ แล้วกดยืนยัน จากนั้นคุณจะได้เลขที่บัญชีพอร์ตการลงทุนของคุณครับ พร้อมรหัส และเพื่อป้องกันการลืมเลขที่บัญชีและรหัสสำหรับพอร์ตการลงทุนของคุณ เรามีรายละเอียดส่งไปทางอีเมลให้ด้วยครับ จากนั้นครับคลิกตรงแถบสีแดงครับที่เขียนว่าผ่านการตรวจสอบการยืนยัน เพื่อนำท่านเข้าสู่การยืนยันตัวตนในขั้นถัดไปครับสำหรับการยืนยันตัวตนเรามี 4 ขั้นตอนครับ เริ่มตั้งแต่การยืนยันอีเมล การยืนยัน ID card หรือบัตรประชาชน หรือการยืนยันด้วยพาสปอร์ต การยืนยันที่อยู่ และการยืนยัน 2 ขั้นตอนเพื่อความปลอดภัยครับ เริ่มต้นการยืนยันตัวตนแบบง่ายๆครับ หากคุณไม่ได้ดำเนินการต่อเนื่องครับ คุณสามารถเลือกเข้าไปสู่ระบบ Member Area หรือ my.roboforex.com ครับ และเลือกเมนูประวัติและเมนูย่อยการยืนยันข้อมูลส่วนตัว จากนั้นครับให้คุณกดส่งรหัส หลังจากนั้นรหัสก็จะถูกส่งไปยังอีเมลของคุณ จากนั้นนำรหัสที่ส่งมายังอีเมลของคุณ ไปใส่ในช่องใส่รหัสยืนยันตัวตนของคุณ จากนั้นเลือกคลิก Confirm เท่านี้ครับ การยืนยันอีเมลของคุณก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนถัดไปคือการยืนยัน ID card หรือบัตรประชาชน หรือ Passport ครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับ กรอกรายละเอียดง่ายๆ ดังนี้ครับ เริ่มต้นที่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษครับ นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษครับ ติ๊กหรือคลิกเลือกเพศเลยครับ กรอกรายละเอียดวันเดือนปีเกิดของคุณครับ และติ๊กไม่และไม่ไว้ก่อนครับ ใส่เลขที่บัตรประชาชนหรือเลขที่พาสปอร์ตครับ ส่วนตรงนี้ครับให้เขียน Ministry of Foreign เลยครับ กรอกวันเดือนปีที่ออกบัตรครับ สัญชาติครับเลือก Thailand นะครับ และอัปโหลดภาพถ่ายบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตครับ หรือคุณจะเลือกถ่ายภาพสดๆ ด้วยตัวคุณเองก็ได้ครับ ส่วนถัดมาครับเป็นการยืนยันที่อยู่นะครับ เริ่มต้นด้วยการเลือกประเภทของเอกสารสำหรับการยืนยันที่อยู่ครับ จากนั้นกรอกรายละเอียดที่อยู่ เน้นย้ำนะครับว่าให้ตรงตามบัตรประชาชนและเป็นภาษาอังกฤษ อัปโหลดไฟล์ หรือจะเลือกถ่ายภาพเองก็ได้ จากนั้นกดส่งคำร้องได้เลยครับ ขั้นตอนถัดไปเป็นการยืนยัน 2 ขั้นตอนหรือ Two Factor Authorization เริ่มต้นครับด้วยการคลิกคำว่าผ่านการตรวจสอบครับ จากนั้นครับให้คุณคลิกยืนยัน ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ของคุณครับ และกดฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ จากนั้นครับกดยืนยัน ระบบจะส่ง SMS ไปยังโทรศัพท์มือถือของคุณครับ ให้นำเลข SMS มากรอกลงครับ จากนั้นครับ ให้คลิกที่ Confirm หลังจากนั้นจะมี SMS Confirm มาที่คุณครับ ขั้นตอนถัดมาครับเป็นการส่งรหัสเพื่อยืนยันตัวตนครับ แนะนำให้เลือกวิธีการส่งรหัส SMS เข้าเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณครับ ให้คลิกเลือกทั้งการส่งรหัสเพื่อยืนยันการถอนเงิน และการส่งรหัสเพื่อเข้าสู่ระบบ Member Area ครับ จากนั้นกดส่งครับ ระบบจะส่งรหัสไปยัง SMS มือถือของคุณครับ ให้นำรหัสนั้นมากรอกรายละเอียด จากนั้นกดยืนยันครับ จากนั้นจะมีหน้าต่างเพื่อรับรองความถูกต้องครับ คุณสามารถกดปิดได้เลยครับ เท่านี้เองครับ คุณก็ตั้งค่าความปลอดภัยเรียบร้อยครับ ทาง RoboForex เองเน้นความปลอดภัยของบัญชีการซื้อขายของคุณเป็นหลักครับ หลังการลงทะเบียนเสร็จสิ้นครับ แนะนำให้เข้าไปสู่ส่วนของสมาชิกหรือ Member Area ครับ จากนั้นเลือกเมนูประวัติ และเมนูย่อยการตั้งค่าความปลอดภัยครับ และทั้งหมดนี้เป็นการลงทะเบียน ยืนยันตัวตน เปิดบัญชีเทรด และการตั้งค่าความปลอดภัย เพื่อให้คุณเทรดอย่างสบายใจกับ RoboForex